ปานา กราบสวัสดีมิตรรักแฟนมันทุกคน ในคลิปนี้ ผมจะมาพาทุกคนมากิน ปุ้มปุ้ย มันเป็นปุ้มปุ้ยที่เราคุ้นเคยกัน หน้าตาที่เราคุ้นเคยกัน รสชาติอร่อยๆที่เราคุ้นเคยกัน วันนี้เรามากินปลา แมคคาเรลทอดรสเผ็ดตราปุ้มปุ้ยกันนะครับ อยากเห็นแล้วใช่ไหมว่าหน้าตาเป็นอย่างไร อยากเห็นหรือยัง ไปดูกันเลย หน้าตามันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวระวังดีๆมันจะบาด อันนี้คมนะ ข้างนี้ก็คมนะระวังด้วย เนี่ย เห็นยัง หอม โอ้ย หอมเรื่นจวนใจ มันสุดยอดจริงๆ มากินกันเลยดีกว่า อร่อย อร่อยมาก หมดแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อีกครั้งนะครับ ขอบคุณที่หลงเข้ามาดู ขอบคุณที่เจตนาเข้ามาดู ขอบคุณ และอย่าลืม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูใหม่อาจเป็นคลิปกินคลิปตลกหรือคลิปสาระ ที่ไม่ค่อยจะสาระเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นได้ และอย่าลืม ไปกด ติดตามถูกใจที่เพจมันเข้าเส้นด้วย ดังนั้นผมจะไปไลฟ์เกมให้คุณดู PUBG ไปเกมอื่นนิดนึง แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เน้นหนักที่ PUBG เพราะผมชอบ PUBG อยู่แล้ว อาจจะมีเกมอื่นให้คุณดูด้วย ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ที่มันเข้าเส้น เพจมันเข้าเส้น ช่องมันเข้าเส้น Channel ขอบคุณที่คุณเข้ามาดูกัน เจอกันใหม่ กับผม